เกิดอะไรขึ้น ดาราหนุ่มโพสต์บอกอารมณ์ดูเศร้าๆเหงาๆแท็กหาแฟนสาว แฟนๆแตกตื่นหลังนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินโพสต์ภาพมีนัยบ่งบอกอารมณ์ เป็นภาพเสือโคร่งตัวใหญ่กำลังคำรามด้วยสีหน้าเจ็บปวดมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังโอบกอดปลอบโยนอยู่ พร้อมแท็กไปหาหวานใจสาวนิชาณัฐนิชาซึ่งนิชาก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิสายรุ้ง ซึ่งแฟนๆคอมเมนต์เชื่อมโยงคาดเดาว่าเกิดอะไรขึ้นกับโตโน่ หรือกำลังเศร้ากับประเด็นข่าวต่างๆที่ช่วงหลังถาโถมใส่มากเหลือเกิน เช่น ความรักคือการมีกันและกันไม่ว่าอนาคตจะมีเรื่องอะไร มีความสุขเราก็จะสุขไปด้วยกัน มีความทุกข์เราก็จะเผชิญไปด้วยกันไปด้วยกัน จนกว่าชีวิตจะพาให้เราแยกกัน อารมณ์หนาวเหงาหวงเหม่อหรือเปล่าครับพี่โน่ อารมณ์ไหนนี่เฮีย ถึงจะสุขหรือทุกข์ก็มีน้องนิชาเป็นรอยยิ้มเป็นหัวใจอายุเคียงข้างไม่เคยห่างน่ารักที่สุดพยาธิน้อยของปีศาจและอื่นๆ